สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะไปตามแนวทางของตาเธอนะครับผมสำหรับแนวทางของตาเธอในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับผมย้ำนะครับยังคงเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับตาเธอนะครับฝันเห็นป้ายบ้านนะครับผมงวดนี้จะฝันเห็นป้ายบ้านตัวไหนนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาไม่เข้านะครับเข้ามาสองงวดสามงวดนะครับ แล้วก็งวดที่ผ่านมาไม่เข้านะครับต้องยอมรับว่าไม่เข้าแต่มางวดนี้นะครับว่าตาเธอท่านจะฝันอีกหรือไม่อย่างไรนะครับเรายังคงตามอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับไปหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามนะครับผมนะครับมาถึงแล้วเด้อพี่น้อง มาหอดพอดีเลย อ้าวตาเธอยายเล่สวัสดีครับสวัสดีคร
เอ้ยเอ้ยมาอีกัแล้ว
บ โอ้เฮ็ดหยังอยู่นี่
โอ้ยเสียมึง
ถุงหญ้าถุงขยะน้ำ
สวน
โอ
สวน
้
มัน
มันดีกว่าอยู่ซื่อๆตัวนี้ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ตัด โอ้เฮียคืองามแต่นี่เฮียเขาไว้ให้หยังตาเธอนี่
โอ้ยไปมอง
ไปใส่หมอง
หากินน้ำมูลน้ำ
โอ้ เฮียจะได้ยาวแต่ใส่หมองจะได้บ่ สุดหางสุดหัวตัวนี้เฮียแข้งตัวนี้
เนี่ยเอาหาปลา
โอ้เฮียเขาไว้เห็นหาปลา
หาปลาล้อมปลา
ใส่หมองใส่แผ
มอง
ถามยายเล่ก่อนยายเล่งวดนี้ได้ฝันได้หยังแน่ละไป
โอ้ยบ่ทันได้อีหยังเลย
มาท่านได้หยังเลย วันวันพระมื้อนึงก็บ่ได้ไปเห็นแน่ติ
บ่มีเพิ่นบ่ให้เห็น
บ่มี เพิ่นบ่ให้เห็น
<laughs> แต่ว่าเลขสามเห็นไว้ก็หายได้ซื่อๆ
เลขสามก็หายคือเก่า
อืมหายคือเก่าอีก <laughs> บ่เห็นเลยแต่บ่เห็นตัวอีหยังมาอีกซ้ำ
บ่บ่เห็น
ไปปัดของเพิ่นซุมื้อซุเว็นนั่น ปัดทำความสะอาดให้เพิ่นซุมื้อ
เอาตา
เอ้ย
เป็นจังได๋เลข
โอ้ฝัน
ป้าย
เก้าศูนย์ ป้ายเก้าศูนย์
ฝันเห็น
ฝันเห็นป้ายเห็นป้ายเขาละ
ฝันเห็นบ้านเขาเก้าศูนย์
อ่า เก้าศูนย์ตัวเดียวเลยว่ามีสองตัว
เก้าศูนย์พี่น้อง
เก้าศูนย์
ฝันเจ้าใดก็ว่าความฝันที่
ฝันเห็นเงื่อนเขานะเห็นเงื่อน
เห็นบ้านเห็นเรือนเขา
เห็นบ้านเขา
เห็นบ้านคน
มันบ้านคนไม่ได้มีตัวเลขยังดอกกับฝันเอา เลขบ้านเขาเลย
บ้านเลขที่บ้าน
บ้านเลขที่บ้านเขาเลย
ฝันเห็นเฮี้ยนหลังนั่นบ้านเลขที่บ้านเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
อ่านะครับผม
เอาตัวนั้นเลย
หลังจากงวดที่ผ่านมานี่บ่เข้าเนาะตาเนาะ
มาเข้า
นะครับตาให้ แปดสองสองแปดแล้วก็ซีซี
นี่คือมัน
งวดนี้ฝันจะได้ก็ได้ไปฝันเห็นเฮี้ยนอีกหลังหนึ่งอีกหลังนี้
มัน มันก็ต่อเนื่องไปกันนะ มันเห็นคนนั้นคนนี้อยู่เงินหลังนั้น อ่า แล้วลองเบิ้งมัน
ได้ออกก็ลองลองเบิ่ง
มันเคยออกนะมันออกมาเรื่อยๆ ว่ามันว่าบ่เคยออก
หนึ่งมีนาคมหกห้านี่เนาะ
เอามา
ครับ เก้าศูนย์โตเดียวโคโล
ตัวเดียวเลยบ่มีหยังเลยล่ะ บ่มีป้ายสองป้ายสาม
โอ้แสดงว่าบ้านเนี่ยบ้านอยู่หลังเดียวตุบูบเลยป้ายป้ายใบเดียวเลย
หลังเดียว ไปไปเดียว
ป้ายบ้านเลขที่อยู่อยู่ใบเดียวอยู่ป้ายเดียวกันแสดงว่า เก้าศูนย์นี่เก้าศูนย์นี่ตาถ้าเกิดว่าหมู่เพิ่นหมู่ใดบัดนี้
เก้าศูนย์ หมู่สาม
หมู่สาม
อ่าหมู่สาม
เอาเก้าศูนย์สาม ตัวก็สิเป็นไปได้คือจังได
สามเก้าศูนย์นี่แหละก็ต้องเออ
สามเก้าศูนย์ ตาใส่สามนี่หมู่สามนี่ตาใส่ให้อยู่ตำแหน่งใด
ไป
ก่อนก่อนเก้าหรือหลังศูนย์
เลขสามอยู่หมายเลขหนึ่งเลยล่ะ
หมายเลขหนึ่งเลย
โอ้บ้านบ้านหมู่สามเนี่ย
โอ้เก้าสามเก้าสามศูนย์เก้าสามเก้าศูนย์
มันเกิดก้อนบ้าน หมู่สามเนี่ยมันเกิดก้อนบ้าน
ครับ
หมายเลขหนึ่งเลยหมายเลขสามนั่น สามเก้าศูนย์เลขสามต้น
สามเก้าศูนย์
อ่า
อ่ายืนยันชัดเจนนะครับเด้อนะครับ
เจนนะอ่า
ตาเธอให้แล้วเด้อสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เป็น เอฟ ซี ของตาเธอนะครับผมให้แล้วนะครับสามเก้าศูนย์ เอ้าคันแยกได้ก็สิเป็นสามเก้าตัวเก้าศูนย์
เออก็ โต๊ด ซื้อโต๊ดก็ได้ซื้อลอตเตอรี่เก้าศูนย์ก็ได้ล่างบืน
อ ม ก็สามารถเป็นไปได้สุดทางเนาะ
แต่ในสุดทาง
ฝันดีบ่ตาฝันแบบนี้
ฝันดีแต่ฝันเห็นเงินก็มันต้องดี
ตอนฝัน เป็นเฮียนเก่าเฮียนโบราณเลยบ่เฮียนจังไดเฮียน
โบราณเห็นโบราณ
แต่เพิ่นม้างแล้วเด้เนาะแม่นบ่บ้านหลังนั้น
เออคนมั่งแล้ว
โอ้แสดงว่าสิมาออกบ้านใหม่ใส่หญ้าเต็มบ่
ว่าแต่ว่าเมียเขาฝันนะเขาได้
แม่เขาฝันว่าจังได
เพิ่นไปอยู่วัดเจ้าเพิ่นได้ฝันอะไรเนื้อหมูกินกระบะ
โอ้
โอ
ยซื้อเลย้ ซื้อเลขเขาต้องซื้อ
เจ้าของบ้านเพิ่นเจ้าของบ้านเพิ่นมาฝันมื้อเช้านี่เพิ่นมาว่าจังไดยาย
เออเจ้าของบ้าน เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าได้อันเนื้อหมูมาสองกระบะกะละมังเลยเพิ่นว่า
เจ้าของบ้านเนี่ย
เจ้าของบ้านเพิ่นน่ะ
โอ้ฝันดีตัวนี้ฝันว่าได้เนื้อหมูมาบอกอย่างหลายเลยใส่ซองกันมาสิมีโชคใหญ่ได้นี่
จักแล้วยันถูกน้ำรถเพิ่นก็บ่จักรถลูกเพิ่นเคยออกแต่ว่าตัวใดของอันเด่น
ห้าสองนะห้าสอง
อ๋อ
ห้าสอง
เขาเคยได้เลขน้ำรถลูกเขา
สองห้า อืมอ่ะนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับผมนะครับก็เป็นแนวทางเด้อครับผมนะครับตาบอกยายบอกว่าเจ้าของนะครับเจ้าของบ้านเพิ่นมาวัดเพิ่นว่าฝันว่าได้เนื้อ เป็นกระมังเลยติสองกระมัง
เออแต่สองกะละมังเพราะน้อยๆซ้ำนี่พุ่นนะก็ได้กินไป้
โอ แสดงว่าสิมาอีกสามเก้าศูนย์เด้อพี่น้องนะครับสามเก้าศูนย์นะครับก็ยังคงเป็นแนวทางนะครับเด้อนะครับ
ว่าแต่เธอว่าท่านรู้ว่าเขา นี่แล้วเธอเอา
เอาตาว่าท่านหูติว่าเขาอันนี้ ตาว่าท่านหู
บ่
โอ้แสดงว่าความฝันของตานี่ฝัน
ไปกันก็ว่าไปไปถามในบ้านเขาอยู่
อย่า ว่าบัดนี้เลยเนาะ อืมเจ้าของบ้านเพิ่นมาวัด โอ
เพิ่นแก้ความฝันให้ฟัง
้ โอ้เจ้าของบ้านเพิ่นมาแก้ความฝันให้ฟัง
เออ เก็บความฝันให้ฟังอยู่วัดมาจังหันมื้อเช้านี่ ก็เลยเพิ่นน่ะได้ฝันน่ะได้ กินอันเนื้อหมูอันสองกะละมังเพิ่นน่ะเนื้อหมูเพิ่น เป็นสองกะละมังเพิ่น
แสดงว่าเพิ่นจะได้โชคใหญ่ได้นี่เนาะ
จักแล้วอย่างนั้นอัน เบอร์รถเพิ่นนำนั่นเด้
บ่รถก็ทะเบียน
ทะเบียนรถลูกเคย
ทะเบียน ห้าสองสองห้า
ทะเบียนรถลูกเขยเพิ่นเด้เขาไปซื้อ
แม่นั่นล่ะห้าสองสองห้านั่น ทะเบียนรถคันเก๋งนั่น เคยได้หลายเที่ยได้เคยได้เที่ยงได้ห้าสองนี่เขาได้แสนกว่าผู้ได้ตัวนั้น
เออ ถ้าได้ก็ถ้าได้เรื่อยๆละ
ได้แสนกว่างวดวันนึงเขาก็ถือคือกันเดี๋ยวงวดวันนึงเดี๋ยวสิไป ติดตามนะครับเด้อเดี๋ยวจะไปตามเจ้าของบ้านที่ว่าตาเธอฝันเห็นนะครับว่า เพิ่นสิเป็นจังไดนะครับสิเป็นจังไดล่ะ สิเพิ่นว่าเพิ่นจุดธูปเพิ่นก็หมานของเพิ่นคือกัน
อ่า
บ้านหลังนั้นบ้านเลขที่เก้าสิบ
วันที่เก้าสิบ
โอ้เพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่ใส่หญ้าเต็มพร้อม
แต่เธอต้องนำบ้านเลขที่ตัวนี้
คัก ฝันจะได้ก็ว่าได้ไฟฝันเห็น
มันฝันเห็นเลขบ้านนั่นนะบ้านเจ้าของบ้านนั่นก็เฮ็ดงาน
อืม
เลขปะ เลขนี่ต้องออกตัวเก่าตัวเจ้าของบ้าน
ได้ออกจากของบ้าน
เลข เลขป้ายบ้านนะ
เลขป้ายบ้าน
เออ
อ้าวเดี๋ยวสิไปตามเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเอ็นนี่จะไปตามให้ฮอดหม่องเลยครับว่าบ้านหลังนี้นะครับ
นั่น
เพิ่นรถทะเบียนรถเท่าใดนะครับจัง นะครับจังใดแบบใด
แต่คอยบอกกันแต่ว่าคอยแต่ตาเธอเนี่ยฝันเห็น บ้านเลขที่เลยล่ะ
เห็นบ้านเลขที่
ตัวเดียวเลยเก้าศูนย์เลย
อืมเก้าศูนย์
อ่า ว่ามีเปลี่ยนแปลงไปใดอีกแล้ว
ยืนยันเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับ ก็ บ่ได้เขียนใส่กระดาษให้เด้อพี่น้องนะครับพี่น้องก็ เขียนเอาแคปเอานะครับจดเอาจดเอาเด้อครับสามเก้าศูนย์
อืม
นะครับสามเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ตัวเดียวล่ะ
เก้าศูนย์ตัวเดียวแต่ว่าหมู่บ้านหมู่ที่สามเนาะ
เออโมสิสามสามมาใส่
เอาสามมาใส่ก็เลยสามเก้าศูนย์นะครับแต่ว่าบ้านเลขที่นั้น
สามเก้าศูนย์ เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าก็เป็นไปได้ตาอายุเท่าไหร่ล่ะค่า เอฟ ซี เพิ่นถาม
แปดสิบ
แปดสิบนั่นเก้าศูนย์ศูนย์เก้าแปดศูนย์เก้าศูนย์ซื้อขึ้นซื้อลง โอ
แปด้สิบ
อ้าวแปดศูนย์เด้อพี่น้องนะครับ
แปดเก้าศูนย์
แปดศูนย์กับเก้าศูนย์อายุของตากับแปดสิบเด้
เออแปดสิบ
แล้วก็มาที่นี่ฝันป้ายกับเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
อ่ะพี่น้องนะครับจดนะครับเด้อจดจดนะครับผมอย่างน้อยก็เป็นแนวทางนะครับในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับตาเธอฝันแม่นนะครับ
มัน
ยอมรับว่างวดที่ผ่านมานี่บ่เข้าครับหลังจากนั้นเข้ามาตลอดนะครับฝันเห็นยามใดเข้ามาตั้งแต่ตอนใดเก้าหกหกเก้าพุ่นติ
มันป้ายว่านั้นมันมันเป็นสามป้ายแล้วมัน มันถึกสองป้าย
มันถึงสองป้าย
เออ
มาที่นี่ป้ายสุดท้ายบ่ถึก
ป้าย ป้ายซ้ายบ่ถือ
โอ้ต้องอันนี้ขออภัยพี่น้องหลายๆเด้องวดวันหนึ่งนะครับก็ ก็ถือว่า บ่เป็นหยังเนาะตาเนาะเพราะว่าให้ให้น้อยโตเนาะลางเที่ยหลายท่านเพิ่นก็ลงทุนเพิ่นก็น่าจะลงทุนก็
เป็นยังเออ
สมมุติว่าให้โตเดียวคันสมมุติว่าลงทุนบาทหนึงก็ลงทุนแค่บาทเดียว
ตัวเดียว บาทเดียว
ครับแต่คันให้หลายโตนี่คันให้สิบโตก็ต้องลงทุนสิบบาท
บาทนึงกับ สิบบาท
อ่าจังซี่แหละครับให้ตัวเดียวแข็งๆ
นี่ ร้อยหนึ่งก็ได้ซื้อร้อยหนึ่งเท่านั้นล่ะ
โอ้ ครับเป็นกะประหยัดเนาะนะครับผมนะครับอ่ะขอบคุณตาหลายๆเด้อตารักษาสุขภาพด้วยเด้อครับเด้ออ่าสวัสดีครับอ่ายายเร็วยายเร็วสวัสดี
ไปไปโชคดีโชคดีสวัสดีสวัสดีสวัสดี
เอฟ ซี เนี่ยเร็วจ้าอวยพรให้พี่น้อง เอฟซี
ดีจ้าให้สุขให้หมานเด้อสุขผู้สุขคนให้มีอันนี้เงินไหลมาเทมาเด้อสา
เนี่ย สาธุให้ตาให้ยายรักษาสุขภาพเด้อนะครับผมอ่ะนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับสรุปนะครับผมก็คือตาเธอนะครับฝันนะครับฝันเห็นบ้านเลขที่เก้าสิบนะครับหมู่ที่สามนะครับตาเธอก็จับให้สามเก้าศูนย์นะครับอายุของตาเธอก็คือแปดสิบนะครับผมนะครับเดี๋ยวยังไงบ้านหลังนั้นนะครับเดี๋ยวไอ้มินจะเข้าไปตามอีกครั้งหนึ่งนะครับทราบข่าวว่าบ้านบ้านที่ตาเธอฝันนะครับผมนะครับก็มีโชคกันมาหลายครั้งนะครับเราก็จะไปตามอีกนะครับสำหรับงวดหนึ่งมีนาหกห้าให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอยากได้เลขเด็ดต้องคนกับช้างสวัสดีครับ
ธุ